ได้รับหมายเรียกจากตำรวจเศรษฐกิจเกิดจากอะไร ถ้าซองเอกสารที่คุณได้รับไม่ใช่บิลเรียกเก็บเงิน แต่เป็นหมายเรียกจากตำรวจเศรษฐกิจ อย่าคิดว่าเป็นเรื่องไกลตัวค่ะ เพราะว่านี่คือจุดเริ่มต้นของปัญหาใหญ่ของธุรกิจ หลายคนคิดว่าหมายเรียกจากตำรวจเศรษฐกิจจะมาแค่กับคดีใหญ่ ๆ แต่จริงๆ แล้วสาเหตุที่เจอบ่อยในผู้ประกอบการมือใหม่ได้แก่ สาเหตุแรกค่ะ ไม่ยื่นงบการเงินตามกำหนด ทุกบริษัทห้างหุ้นส่วนที่จดทะเบียนกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้า จะต้องยื่นงบการเงินประจำปีให้ตรงเวลา ถ้าพลาดยื่นล่าช้ากฎหมายถือว่ามีความผิด และข้อมูลจะถูกส่งให้กับตำรวจเศรษฐกิจ ข้อที่สองค่ะทำบัญชีมีข้อพิรุธหรือเลี่ยงภาษี เช่น รายได้ต่ำกว่าความเป็นจริง ใช้เอกสารเท็จ หรือยอดภาษีไม่ตรงกับความเคลื่อนไหวในบัญชี ข้อที่สามค่ะ มีธุรกรรมที่ต้องสงสัย เช่น โอนเงินผิดปกติ หมุนเงินไปมา มีธุรกรรมที่อาจเข้าข่ายฟอกเงิน หมายเรียกตำรวจเศรษฐกิจคือเครื่องมือที่เจ้าหน้าที่ใช้เพื่อตรวจสอบข้อมูล และติดตามผู้ที่อาจจะฝ่าฝืนกฎหมายทางด้านเศรษฐกิจ ซองกระดาษหนึ่งซองอาจไม่ทำให้ธุรกิจล้ม แต่ถ้าเพิกเฉยอาจทำให้คุณหมดทั้งธุรกิจ ชื่อเสียง ถ้าได้รับแล้วอย่าปล่อยผ่านค่ะ ทักปรึกษาผู้เชี่ยวชาญได้ทันที ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป คิดถึงบัญชีภาษี คิดถึงพลอย